จากที่ราคาพริกก่อนหน้านี้แหมราคาค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกษตรกรบ่นอุบเลยนะฮะ ราคามันร่วงลงมานี่สิ เกษตรกรผู้ปลูกพริกขายในตำบลหนองพลวง อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาต้องปล่อยพริกให้สุกแดงเต็มต้นครับ เพราะว่า ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมารับซื้อ พวกเขาก็บอกว่าหลังจากที่การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คนกินข้าวที่ร้านอาหารน้อยลงครับ มีการสั่งให้ร้านอาหารเปิดปิดเป็นเวลาหลายร้านก็ปิดกิจการไปด้วยนะฮะ แล้วก็ตลาดบางแห่งถูกสั่งปิด ร้านชาบูร้านหมูกระทะ ที่ต้องใช้พริกสดเป็นวัตถุดิบก็ปิดกิจการเนื่องจากว่าไม่มีลูกค้า ทำให้พริกสดล้นตลาดครับ ส่วนราคารับซื้อพริกสดหน้าสวนเหลือเพียงกิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาทเท่านั้น เกษตรกรผู้ปลูกพริกขาดทุนครับ จำเป็นต้องเก็บพริกไปตากแห้งเพื่อเก็บไว้ขายแทนการขายพริกสดนะครับ
ขายแห้งมัน ขายสดนี่
ถือถือว่าราคามันตกลงเยอะไหมครับ
โอ้ตกลง ตกลงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ไม่ถึง
เมื่อก่อนเราแพงสุดเราขายโลเท่าไหร่
แพงสุดจะขาย ถ้าซบที่ขึ้นจริงๆนี่กิโลละแปดสิบ
อืม
ลดลงมาห้าสิบมาสี่สิบ มาสามสิบ
และ เออและตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือสิบสอง
โอ้โห อย่างนี้เราก็ต้องแบกรับภาระ
ใช่ ที่นี่
ค่า
ไอ้ของหมูนี่มันก็
ปุ๋ย
มันลงแต่พวกปุ๋ยพวกไหลพวกยามันไม่ลงนี่มัน
อืมร้านอาหารเนี่ยค่ะกำหนดปิดเปิดเนี่ยเป็นเวลาแบบนั้นเนี่ยมันกระทบกันเป็นลูกโซ่เลยนะคะชวนกินพริกแล้วชวนกินแตงโมด้วยที่กาฬสินธุ์เนี่ยเขามีตลาดแตงโมที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคะตอนนี้บรรยากาศเงียบเหงาไปถามแม่ค้าแตงโมเขาบอกว่าจริงๆผลผลิตแตงโมปีนี้ดีค่ะดีกว่าฤดูการผลิตที่ผ่านมาเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยมีน้ำเพียงพอฝนก็ตกดีนะคะแต่ว่ามันไปเจอปัญหาแรงงานคืนถิ่นกลับบ้านแล้วก็หันมาปลูกแตงโมกันมากขึ้นพอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวมีแตงโมเข้าตลาดมากขึ้นแต่ว่าบรรยากาศการซื้อขายตอนนี้ซบเซาแตงโมเยอะแต่ไม่มีคนซื้อนะคะถึงแม้ว่าจะลดราคาให้กับพ่อค้าคนกลางหรือว่าลูกค้าทั่วไปแต่ก็ยังไม่คึกคักก็ยอมรับว่ารายได้ลดลงเงียบเหงาที่สุดในรอบสิบปีค่ะ
โอ้